อาหมิงซาวด์แอนด์ไลท์สุรินทร์จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง
ครับกลับเข้ามาสู่หน้าที่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับจากที่หายไปนานมากเลย <laughs> ครับก็ EP นี้ประจำวันที่ 3 เมษายน 2568 ครับก็เป็น EP ที่ 40 แล้วครับไม่ก็ได้ทำคลิปครับก็มีของเข้ามานิดหน่อยก็เลยเอามานำเสนอสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับ EP นี้ก็เบอร์โทรยังเป็นเบอร์โทรเบอร์เดิมเด้อครับ 0826735077 ครับส่วนหมายเลขบัญชีเดี๋ยวทาง ร้านจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งครับก็ EP นี้ครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอนำเสนอได้อ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ครับ ชุดแรกเลย มาฝั่งนี้ เป็น rack compact ครับ 3U rack compact 3U ลึก 19 ตัวนี้ อยากให้ดูด้านใน ครับ rack 3U ลึก 19ก็รู้ไงดิจุบ ประมาณนี้ ก็ใช้งานปกติดีครับหัวล็อกอะไรยังดีอยู่ ก็ตัวนี้ให้อยู่ 1,600 บาท 1,600 บาท rack 3U ลึก 19 นะ 1,600 บาทครับอ่ะมาดูตู้บลูทูธ ตู้บลูทูธเป็นของ SKG มันมีมา 2 รุ่น เดี๋ยวผมนำเสนอก่อนว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นแหลม แบบปากแตรอย่างนี้ปากใหญ่ครับดอก 12 นิ้ว ดอก 12 นิ้ว plug amp ขออนุญาตวางแบบนี้เด้อ plug amp ก็จะมี amp ในตัวให้มี USB มีบลูทูธให้ครับตัวนี้แล้วก็มี EQ ให้มา 5 band ครับให้เราปรับเสียงได้ 5 step มีไฟ VU โชว์ครับตัวนี้สามารถเปิด FM Bluetooth แล้วก็พวก USB ได้ครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยจะมีไมค์ลอยมาให้ด้านหลัง 1 ตัว ครับเวลาใช้งานร้องเพลงอะไรก็ใช้ตัวนี้เลยครับตัวนี้มีไมค์ลอยมาให้ 1 ตัว ครับเดินดอก 12 นิ้ว ครับเป็นตะแกรงปั๊มสวยปากแตรปากใหญ่ ครับตัวนี้ให้คู่ละ 2,800 บาท 2,800 บาทนะครับคู่นี้พร้อมดังไปเลยครับเป็นดอกเดิมๆโรงงานมาเลยครับของใหม่รู้สึกจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 ครับตัวนี้ให้ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท สภาพสวยนะไม้เมยอะไรยังดีเลยครับ มาดูชุดที่ 2 ชุดที่ 2 จะเป็นของ SKG เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตะแกรง แคปซูลเต็ม ครับโลโก้ SKG เป็นดอก 12 นิ้ว ตัวนี้สเปคจะสูงกว่านี้ตัวนี้นิดหนึ่งครับจะเป็นแหลม 440 ปากแตรเหมือนกันแหลม 440 ปากแตรครับ ระบบก็จะให้มาก็จะมีเป็น ฝุ่นนิดหนึ่งด้วยครับไม่ได้ทำความสะอาดแต่ก็ใช้งานได้ปกติดีครับมี EQ มาให้ 5 band EQ มาให้ 5 band แล้วก็มีช่องมิกเซอร์มาให้ ครับ2ช่อง ช่องเปิดเพลงอีก2ช่องครับ อันนี้ Volume Master ครับมีไฟ VU ให้มีบลูทูธมี USB ให้ ครับกำลังขับก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ครับ ก็ตัวละ500วัตต์ครับ มีซิงค์ระบายความร้อนพวกนี้จะมีแอมในตัวเลยครับมีแอมในตัวสามารถเปิดฟังได้เลยครับ สามารถเปิดฟังได้เลยไม่ต้องใช้ power ไม่ต้องใช้มิกเซอร์ครับเพราะว่ามีแอมในตัว ครับ ราคาตัวนี้จะได้อยู่ที่ 3,200 บาท ชุดนี้ 3,200 บาทแพงกว่าตัวนี้นิดนึงครับเพราะว่ามิกเซอร์จะมีมาให้หลายช่องครับของใหม่ก็อยู่ 6,000 กว่าบาทครับตัวนี้ สภาพตามนี้เลยสวยๆไม้แน่นๆครับมีมือจับด้านข้างอะไรพร้อมหมดครับ ก็ 3,200 บาท 3,200 บาท ครับมาดูตู้ ตัวนี้จะเป็นอมตะซาว เป็นเทอร์โบเป็นเหมือน BV ครับด้านข้างก็จะมีเป็นมือจับเหลือ2ใบสุดท้าย เอาใบละ 1,200 ไป ใบละ 1,200 นะครับ ตู้ W ตัวนี้จะเป็นไม้ 20 มิลไม้ภูเขาเลยเด้อตัวนี้ฝาหลัง ไม้ 20 มิลฝาหลังกว้าง 80 สูง 60 ลึก 80 ครับตัวนี้จะเป็นฝาหลังเด้อเหมือนแผ่นดินไหว ไม่มีขอบเหล็ก สภาพตามนี้เลยสวยครับไม้ยังแน่นๆอยู่เลยไม้ภูเขาทั้ง4ใบเลย ก็ให้อยู่ใบละ 1,200 บาท 1,200 บาทครับ W เด้อ ก็กว้าง 80 สูง 60 ลึก 80 ครับอ่ะมาดูตัวนี้ ตัวนี้สภาพจะสวยกว่าตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นแผ่นดินไหว V3 V3 ครับก็ จะเป็น W ก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะครับฝาหลังเหมือนกันตัวนี้ขอบเหล็ก งานขอบเหล็กมือจับเหล็กครับด้านหลังก็จะประมาณนี้มาดูด้านหลัง ครับด้านหลังก็ เข้ามุมสวยตัวนี้ plate เดี๋ยวหาใส่ให้ด้วยครับ plate เพราะว่า ทางร้านเก็บสีให้ก็เลยถอด plate ออกยังไม่ได้ใส่ plate ให้ plate ครับก็ สภาพตามนี้เลยอ่ะมาดูด้านหลังตัวนี้เมื่อกี้ลืมให้ดู ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับมี plate ให้อะไรให้ครับ ตัวนี้ W ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าผ้าแบบนี้ ครับเป็นโครงเหล็กใส่ผ้า ครับโครงเหล็กใส่ผ้าด้านหน้าตัวนี้ ครับที่ใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่ ครับจะปล่อยโล่งๆนี้ก็สวยจะเอาไปใส่ตะแกรงก็สวยครับตัวนี้ใบละ 1,400 บาทมี4ใบเด้อ ครับกว้างก็กว้าง70สูง54ลึก80กว้าง70สูง54ลึก80ครับมี4ใบ ครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเทอร์โบครับ มันจะเป็นปกติตู้จะวางแนวนอน อันนี้ครับเราวางแนวตั้งครับ ก็กว้างแนวนี้ 100 สูงแนวนี้ 55 ครับ ลึก 70 มี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ใบครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นมือจับอย่างนี้ ให้ครับ ตัวนี้ เป็นตู้ 18 นิ้ว เดี๋ยวต้องบอกก่อน 18 นิ้วทุกใบเด้อที่แจ้งมาผมลืมแจ้งว่าขนาดกี่นิ้ว อันนี้ก็ 18 นิ้วเหมือนกันครับ ก็ได้อยู่ใบละ งานขอบเหล็กเด้อต้องแจ้งก่อนงานขอบเหล็กครับ ใบละ 1,100 ไป มีอยู่ 8 ใบเด้อครับ 1,100 มีอยู่ 8 ใบ อ่ะ มาดู W อีกชุดหนึ่ง ก่อนจะไปดูสินค้าตัวอื่น W อีกชุดหนึ่ง W ชุดหนึ่งตัวนี้จะเป็น W 100 กว้าง 58 สูง 1 เมตร ลึก 70 ครับล็อตนี้ W จะมาเยอะหน่อยตามตัวนี้ขอบเหล็กครับเหลืออยู่ 2 ใบ ตัวนี้ให้อยู่ใบละ 1,200 บาทไปครับ ครับใบละ 1,200 บาท อ่ะมาดูระบบไฟ ไฟตัวนี้ มีมา 4 ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น 260 260 สภาพก็ใช้งานปกติดีครับ 260 ครับเดี๋ยวลองใส่ดู อันนี้เปิดลำเท่าไหร่นะ อ่ะนี่แสงประมาณนี้เลยครับ ก็ ใช้งานปกติทั้ง 4 โคม แสงแรงครับตัวนี้ 260 ก็ใครเอาไปใช้ก็เอาไปใช้กับบอร์ดเด้อครับ ใช้กับบอร์ดหรือตั้งเป็น auto ก็ได้ครับใครจะตั้งเป็น auto ก็ได้ ครับตัวนี้จะเป็น 260 ครับแสงแรงครับตัวนี้ ตัวนี้มีมา 4 ตัวให้ตัวละ ตัวนี้ให้อยู่ตัวละ 4,000 รวมส่งเด้อ ตัวละ 4,000 รวมส่งครับสภาพไม่มีแตก ครับทุกตัว สภาพดีไม่มีแตกเด้อครับ ก็ตามนี้เลยครับ มาเดี๋ยวปิดก่อนแสงแรงครับ มาดูสเตย์ตัวนี้ขนาดยาวเดี๋ยวดูขนาดก่อน
ยาว10 เมตรวะ
10 เมตร 10 เมตร 10 เมตรเหลือ 4 ตัวสุดท้ายก็ให้ตัวละ 300 บาทเลย ตัวละ 300 บาทสเตย์พร้อมหัวแยก แหลมตัวเดียว250 บาทไป250 บาทเลย ครับ คอมเพรสเซอร์EQ ปลั๊ก ปลั๊ก ให้ตัวละ600 บาท EQ อ่ะตัวละ600 บาททุกรายการไป ครับ EQ ก็600คอมเพรสเซอร์ก็600ปลั๊ก600อ่ะจะได้จำได้ง่ายครับ แล้วก็ จะมีรอกติดกับ rack เผื่อใครจะเอาไปไว้ ยกตู้ยกอะไร ที่ไม่เยอะมากครับตัวนี้ มีเหลืออยู่ตัวเดียว300 บาทไปครับ สลิงยาวอยู่ครับเอาไปติดกับ rack แล้วก็ไว้ยกของครับ300 บาทขาตู้ มีตัวเดียว ขาตู้มีตัวเดียวก็ตัวนี้250 บาทไปครับ250 บาท อ่ะมาดูดอกลำโพงดีกว่า ดอกก็จะมี12 15ส่วนมากจะเป็นดอก บ้านๆทั่วไป ก็อยู่ประมาณ200ถึง300 บาทใครสนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามผมก็ได้ ครับ มาดู 200S เพราะว่าดอกพวกนี้ติดจองหมดแล้ว 200S 200S เหลือ4ดอกสุดท้าย ครับสภาพตามนี้เลย อย่างปิดทำไมก็ไม่รู้ 200S สภาพเดิมนะตัวนี้ ใช้งานปกติ ครับนี่สวยๆดอกละ850 บาทครับ 200S มี4ดอกเดิมๆเดิมๆเลย4ดอกครับ ก็ ให้ดอกละ850 บาทครับ ดอกละ850 บาทเด้อเดิมมีเหลืออยู่4ดอก ครับตัวนี้ 200S เหมือนกันแต่จะเป็นตัวซ่อม ใช้งานปกติก็ ตัวซ่อมมี4ดอก 200S มี4ดอกดอกละ600 บาท ดอกละ600 บาทส่วนนาโนวามี2ดอกดอกละ500 บาท ดอกมี2ดอกใช้งานปกติครับ ดอกรถ มีดอกเดียว350 บาทไป ใช้งานปกติเด้อนี่ ไม่เบียดด้วยไว้น่าจะ2นิ้วครึ่งเกือบ3นิ้วอ่ะครับ300 บาท โปรพลัสมีอยู่6ดอกตัวนี้ไว้เดิมหมดเลยนะครับแต่ว่าจะมีรอยปะนิดนึงนี่ทุกดอก นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ ครับส่วนอย่างตัวนี้ก็ยกขอบมาใหม่ ครับก็ใช้งานปกติ ดอกละ 1,400 บาท 1,400 บาทเด้อโปรพลัสเป็นโครงหล่อไว้4 นิ้ว เป็นอย่างนี้ สเปคใครมา 3,000 วัตต์น่าจะไม่ถึงเราตีไปประมาณสัก 1,200 ไป ครับตีไปประมาณสัก 1,200 ครับใช้งานปกติทุกตัวไว้เดิมทุกตัว ตามที่ผมบอกก็จะมีเป็นเปลี่ยนขอบใหม่บ้างปะขอบบ้างแต่ใช้งานปกติดีครับก็ดอกละ 1,400 บาท 1,400 บาทอ่ะมาดูฝั่งนี้
นี่ใคร
network มี4ตัวเด้อ ใช้งานได้ครับก็ตามสภาพไป ครับทั้งหมดนี้เอา300 บาทไป เป็น network 2ทางเด้อ network 2ทาง ครับทั้งหมดเนี้ย300 บาทครับ มันมีคละกันเป็น network 2ทางเอามาดูดอก ดอกตัวนี้จะเป็นทรัม ตูดแดง ทรัมตูดแดงนะคอสวย ครับคอสวย บางตัวจะเปลี่ยนหมวกมาใหม่ครับไว้เดิมแต่ก็4ดอกเนี้ยเปลี่ยนหมวกทุกตัว ครับมีทั้งไว้เดิมแล้วก็เปลี่ยนไว้มาแล้วแต่ใช้งานปกติไม่มีเบียดครับสภาพสวยอยู่ ก็ ตัวซ่อมแล้ว ให้ดอกละ 1,500 บาท จะซ่อมหมวกซ่อม อันนี้ครับก็ให้ดอกละ 1,500 บาทมีอยู่4ดอกเดิมๆไม่มีเบียด ครับเดิมๆไม่มีเบียดครับดอกละ 1,500 บาท ส่วนตัวเดิม มี12ดอก ตัวนี้ให้ดอกละ 1,800 บาท ครับ 1,800 บาทเป็นตัว แดงนะตัวนี้ ครับ มีอยู่12ดอก ครับ มีอยู่12ดอกก็ใครสนใจก็ทักแชทมาเลย ก็มาดูสุดท้ายแล้ว เผื่อสายช่างเอาไปซ่อมเอาเด้อ ก็ เป็นดอก8นิ้ว4ดอก4ดอกให้ราคาพิเศษไม่ดังเด้อต้องแจ้งก่อนเอาไปซ่อมเอา ครับ4ดอกนี้ เอาแค่200 บาทไปเอา200 บาทก็ได้ค่าข้าว ครับเอาไปซ่อมเอา ตามนี้ครับคลิปนี้ก็ ไม่เยอะ ครับก็พยายามจะหาของมาให้ FC ได้ F กันเยอะๆครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครสนใจตัวไหนก็ทักแชทมาด้วยครับครับสวัสดีครับผม